สวัสดีค่ะ กินอิ่มซิปแตกนะคะ วันนี้พามาตำน้ำพริกจิ๊กุ่งค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่เลยนะคะ จะมาสับละเอียดก่อนนะคะ อ่าเราจะมาสับกันเลยค่ะ โอ้ ทอดมาเรียบร้อยนะคะ เอาละเริ่มละเอียดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปตำแล้วนะคะ อ่า มีพริกกระเทียม หัวหอมค่ะ จี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ